เรือหลวงสุโขทัยหรือ HTMS Sukhothai หมายเลข FF ห้าศูนย์สอง เป็นหนึ่งในเรือฟริเกตชั้นสำคัญของราชนาวีไทยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีบทบาทโดดเด่นในภารกิจต่างๆของกองทัพเรือไทยเรือหลวงสุโขทัยถูกสร้างขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นเรือฟริเกตขนาดเบาที่ได้รับการดัดแปลงมาจากแบบ River Class และต่อมาได้รับการพัฒนาให้เหมาะสมกับการใช้งานของกองทัพเรือไทย ก่อนที่จะถูกส่งมอบเข้าประจำการในช่วงปีพศศาลา สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นับเป็นเวลาหลายทศวรรษที่เรือลำนี้ทำหน้าที่สำคัญในการคุ้มครองอธิปไตยและปกป้องน่านน้ำของประเทศ เรือหลวงสุโขทัยมีระวางขับน้ำเต็มที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตันความยาวตลอดลำเรือราว เจ็ดสิบหก เมตร กว้างประมาณ เก้า เมตร ความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้ประมาณ ยี่สิบห้า นอตหรือเท่ากับประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรือสามารถบรรทุกกำลังพลได้มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นาย ซึ่งประกอบไปด้วยนายทหารประจำการและลูกเรือครบชุดโดยมีหน้าที่ในการควบคุมระบบต่างๆของเรือไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธการสื่อสารเครื่องยนต์ตลอดจนการนำทาง ด้านอาวุธประจำการเรือหลวงสุโขทัยติดตั้งปืนใหญ่เรือขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรแบบ โอ ที โอ เมลาราที่หัวเรือซึ่งเป็นปืนอเนกประสงค์สามารถใช้ยิงต่อสู้กับเป้าหมายทั้งบนผิวน้ำบนอากาศรวมถึงโจมตีเป้าหมายบนฝั่งได้อีกทั้งยังมีปืนกลอัตโนมัติขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรและระบบอาวุธรองเสริมอื่นๆที่สามารถช่วยป้องกันภัยจากเรือเร็วหรือเครื่องบินที่เข้ามาโจมตีในระยะไกลรวมถึงยังมีท่อยิงตอร์ปิโดเพื่อต่อต้านเรือดำน้ำ ทำให้เรือหลวงสุโขทัยจัดอยู่ในเรือที่มีขีดความสามารถรอบด้าน สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งโจมตีป้องกันและลาดตระเวนในพื้นที่ทางทะเล ภารกิจหลักของเรือหลวงสุโขทัยนั้นครอบคลุมตั้งแต่การป้องกันชายฝั่ง การคุ้มกันกองเรือผสมการลาดตระเวนตรวจตราไปจนถึงภารกิจมนุษยธรรมเช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ เนื่องจากตัวเรือมีขนาดไม่ใหญ่มากนักจึงสามารถเข้าถึงท่าเรือขนาดเล็กหรือพื้นที่ที่เรือขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ทำให้เรือหลวงสุโขทัยมีความยืดหยุ่นสูงในการปฏิบัติภารกิจ ตลอดหลายปีที่เข้าประจำการเรือหลวงสุโขทัยได้เข้าร่วมการฝึกร่วมกับกองทัพเรือมิตรประเทศมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการฝึกคอบราโก ซึ่งเป็นการฝึกผสมขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และยังถูกนำมาใช้ในการปฏิบัติการลาดตระเวนคุ้มครองเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เรือหลวงสุโขทัยเป็นที่จดจำของประชาชนชาวไทยอย่างกว้างขวางเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคม พศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเรือได้ออกปฏิบัติภารกิจในอ่าวไทยตอนกลางและประสบกับสภาพอากาศเลวร้ายอย่างหนัก คลื่นลมแรงสูงกว่า สี่ เมตรซัดเข้ามากระหน่ำจนทำให้เรือเอียง น้ำทะเลทะลักเข้าสู่ห้องเครื่องและห้องภายในหลายส่วน ระบบไฟฟ้าดับลงส่งผลให้การควบคุมเรือแทบเป็นไปไม่ได้ลูกเรือมากกว่า หนึ่งร้อย นายต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่โหดร้ายและไม่อาจคาดคิด ในทันทีที่ได้รับการแจ้งเหตุกองทัพเรือไทยได้ส่งเรือรบและอากาศยานหลายลำเข้าพื้นที่เพื่อทำการกู้ภัย แต่ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายการช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบาก ลูกเรือหลายสิบนายสามารถรอดชีวิตและได้รับการช่วยเหลือขึ้นฝั่ง แต่ก็มีลูกเรือจำนวนไม่น้อยที่สูญหายและเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของราชนาวีไทยและสร้างความโศกเศร้าให้กับคนไทยทั้งประเทศ เหตุการณ์อับปางของเรือหลวงสุโขทัยกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่กองทัพเรือไทยนำมาวิเคราะห์และปรับปรุงมาตรการด้านความปลอดภัย รวมถึงการตรวจสอบความพร้อมของยุทโธปกรณ์ที่มีอายุการใช้งานยาวนาน ขณะเดียวกันก็เป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนให้สังคมไทยเห็นถึงความเสียสละของเหล่าทหารเรือที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเพื่อชาติ แม้ว่าเรือหลวงสุโขทัยจะจบภารกิจสุดท้ายด้วยโศกนาฏกรรมกลางทะเลอ่าวไทย แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือเกียรติประวัติและความภาคภูมิใจของลูกเรือทุกนายที่ยืนหยัดทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินและผืนน้ำของไทย เรื่องราวของเรือหลวงสุโขทัยจะยังคงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทย และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ถึงความเสียสละและความกล้าหาญของเหล่าทหารเรือ RIDE to Sky ขอน้อมรำลึกถึงลูกเรือทุกนายที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัย และขอถ่ายทอดเรื่องราวของเรือรบลำนี้ให้คนไทยได้จดจำ ว่าทุกชีวิตที่อยู่เบื้องหลังเหล็กกล้าและธงราชนาวีไทยนั้นคือผู้ที่พร้อมปกป้องบ้านเมืองด้วยหัวใจ เรื่องราวของเรือหลวงสุโขทัยจึงไม่ใช่เพียงเรื่องราวของเรือรบหนึ่งลำ แต่คือบทเรียนแห่งความเสียสละความเข้มแข็ง และเกียรติยศที่สืบทอดต่อไป